ครับสำหรับเหตุการณ์ดังกล่าวเป็นยังไงครับ
ครับ ทางตำรวจภูธรจังหวัดน่าน รู้สึกเสียใจนะครับที่ได้ทราบข่าวนายตำรวจ ระดับสารวัตรนะครับ เป็นสารวัตรสืบสวนของสภ.ปัวพันตำรวจโทสมชายปะละนะครับซึ่งเป็นผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องการสืบสวนสอบสวน นะครับจับกุมผู้ทำความผิดเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดในพื้นที่ของอำเภอปัวนะครับ มาอย่างต่อเนื่องนะครับและผลการปฏิบัตินี้เป็นที่ประจักษ์ นะครับโดยเฉพาะผู้ใต้บัญชาแล้วก็เจ้าที่ตำรวจผู้บัญชานะครับ สืบเนื่องจากนะครับทาง ผู้เสียชีวิตนะครับ ได้ออก ออกออกกำลังกายนะครับที่สนามฟุตบอลนะครับในขณะที่ออกกำลังกายสนามฟุตบอลนั้นก็ได้รับแจ้ง จากศูนย์วิทยุของปัวนะครับโดยทางเจ้าที่สืบสวนที่อยู่ ที่สนามนะครับก็ ทราบว่ามีคนร้ายนั้นได้ ทำการเกี่ยวกับเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดนะครับจึงได้ ทางชุดสืบสวนก็ได้เรียก สารวัตรนะครับสารวัตรสมชายที่อยู่ใน สนามฟุตบอลนะครับว่าให้รีบไปที่เกิดเหตุสารวัตรเมื่อทราบเหตุก็เลย รีบวิ่งนะครับ ไปที่ บริเวณที่ จอดรถอยู่นะครับเพื่อ ไปที่เกิดเหตุกับทางเจ้าที่ตำรวจนะครับในขณะที่วิ่งออกมาด้วยความเร็วนั้นปรากฏว่า ตัวเองนั้นนะครับเคยมีการ ผ่าตัดนะครับเกี่ยวกับเรื่อง โรคน่าจะเป็นโรคโรคส่วนตัวนะครับเมื่อหลายปีที่แล้วซึ่งไม่มีใครทราบนะครับก็ได้ล้มลงแล้วก็ทาง ผู้ที่เห็นเหตุการณ์ก็เลยไปช่วยเหลือนะครับเป็นทำการ ซี พี อาร์ แต่ ในเบื้องต้น ซี พี อาร์ ขึ้นมาแล้วก็แต่ในตอนหลังก็ อาการได้ได้ ได้สงบลงครับก็เลยรีบนำส่งโรงพยาบาลที่ปัวปรากฏว่าแพทย์และแพทย์ที่โรงพยาบาลปัวก็ทำการช่วยเหลือแต่ก็ไม่สามารถช่วยเหลือได้ก็เสียชีวิต ผมในนามผู้บัญชานะครับของตำรวจภูธรจังหวัดน่าน ก็ต้องรู้สึกเสียใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเราไม่อยากให้เหตุเกิดการเช่นนี้เกิดขึ้นนะครับก็จะดำเนินการให้ ดูสิทธิต่างๆนะครับของข้าราชการตำรวจท่านนี้นะครับเป็นกรณีพิเศษนะครับไม่ว่าจะปฏิบัติหน้าที่นะครับในด้านใดนะครับในขณะที่ถึงแม้จะออกกำลังกายแต่เนื่องจากว่าภารกิจตรงจุดนี้ นะครับเราก็จะไปดำเนินการนะครับให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับแล้วก็หาสาเหตุในการเกิดเหตุครั้งนี้นะครับเพื่อจะได้พิจารณานะครับในการไม่ได้รับบำเหน็จนะครับความดีความชอบในการปฏิบัติหน้าที่ต่อไปครับ
ครับถือว่าอยู่ในระหว่างปฏิบัติหน้าที่ใช่ไหม
ถ้าเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นนะครับก็ถือว่าอยู่ในระหว่างปฏิบัติหน้าที่เพราะว่าเราได้รับแจ้งเหตุ นะครับแล้วก็ สาเหตุที่ ที่ทาง สารวัตรสมชาย เร่งรีบนะครับ แล้วก็ไม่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 ได้ประเมินตัวเองนะครับ ก็พยายามจะไป พบเจ้าที่แล้วก็พากันไปที่เกิดเหตุนะครับร่วมกับทางเจ้าที่สืบสวน ซึ่งในในพื้นที่ก็จะมีการล่อซื้อยาเสพติดแล้วก็มีการเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ถือว่าถ้าเป็นเหตุ มีการตรวจสอบแล้วเป็นเหตุที่ ได้รับแจ้งเช่นนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการ เสียชีวิตในขณะปฏิบัติหน้าที่ก็จะได้มีการปูนบำเหน็จคนดีคนชอบต่อไปครับ
วางไง วางนี่นะครับวางวางนี่ครับ
ลูกกี่คน โตยัง ก็ระหว่างที่วิ่งจะมาขึ้นรถนี่ ล้มลง
คุณนายเหรอคุณนายเดี๋ยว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 ไอ้เดี๋ยวคุณนายไปดูได้ไหมไปดูได้ไหม
ชุดสืบสวนได้จับผู้ต้องหาสามรายนำส่งพนักงานสอบสวนสภ.ปัวครับ แล้วก็ ระหว่างนั้นนะผม จะไปออกกำลังกายที่สนามฟุตบอล ระหว่างนั้นได้รับแจ้ง ว่าจะมีการส่งยาเสพติด ผมก็เลยรีบวิ่งไปตะโกนสารวัตร ให้ไปที่เกิดเหตุให้ไปจุด ที่เกิดเหตุ ระหว่างที่สารวัตร ได้วิ่งมาก็ คล้ายๆกับเป็นลมครับ สะดุดล้มลงไป พวกผมก็ได้รีบกันช่วยกัน ปั๊ม ซี พี อาร์ ครับ นำส่งรพ.ปัวครับ